ดีจ้าดี เตะหนักๆเตะหนักๆ อ่า เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย
พี่เดี๋ยวพี่ผมชอบพี่มากเลยอ่ะพี่พี่พี่
เฮ้ยใคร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 ปล่อยคิวเข้าไปยังไม่ถึงคิว
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลย
ใครเข้ามาให้ cut cut ก่อน cut ก่อน cut เดี๋ยว cut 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 ก่อน cut ใครกันน่ะ
เฮ้ยตายแล้วตายหมดเลยไปดู
ใครปล่อยคิวน่ะ ใครปล่อยคิวนักแสดงเข้ามา
อ๋อ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยตายแล
ขอลายเซ็นหน่อยค้รับ
วนี่หยุดก่อน
พี่แต่อะไร
นี่พวกแกนี่เข้าฉากด้วยเหรอ
เปล่าครับ
เอาแล้ววิ่งเข้ามาทำไมอะเนี่ย
ขอโทษทีครับเหล็กผมเองครับ
รีบเอามันออกไปเลยนะเอาใส่กระสอบหรือเอาโซ่ล่ามมันก็ได้นี่เขากำลังถ่ายกันอยู่คิดดูนี่เนี่ยถ่ายไม่รู้กี่เทคแล้วยังไม่ได้เลยเสื้อโผล่หน้าเขาอีกมึงมากันทำไมเนี่ยฮะ
เจ๊ เจ๊ค่อยๆพูดสิอย่าอารมณ์เสียสิครับ
อารมณ์ไปเสียได้ยังไงนะแดดก็ร้อนเนี่ย
ผมไม่ห่วงเจ๊นะครับ
ดูสิเนี่ย
ชอบผมชอบชอบพี่จา
ชอบใคร
ชอบพี่จาครับ
มึงเคยดูหนังเขาเหรอ
โอ้โหดูทุกเรื่อง
เขาเล่นเรื่องอะไรพี่จา
องค์แบก
องค์แบกพระเอกชื่อองค์
ถูกต้อง
แล้วที่แบกข้าวสาร
อยู่คลองเตย
อ่ะแล้วภาคสองดูป่ะ
ดูดูดิองค์แบกสองตอนแรกแบกคลองเตยนี่ย้ายไปแบกที่แหลมฉบัง
ไม่ใช่ศรีราชา
เออศิลาจาก็อยู่ติดแหลมฉบังไงพี่
โอ้โหนี่ติดตามทุกเรื่องเลยนะเนี่ยไปไปพากันไปอยู่หลังมอนิเตอร์เลยไป
ติดตามครับ ไปเลยเลยมาครับ
พาไปอยู่หลัง
ข้างหลังเลยนะพี่ผด
พี่เออใช่จ้าใช่
เดี๋ยวพี่จาถ่ายเสร็จให้เขาสักให้ผมหน่อยนะครับ
สักอะไรไม่ใช่จานหนูเหี้ย
สักอะไรอยากให้พี่
อ๋ออยากได้ลายเซ็นพี่พี่จาขออีกรอบหนึ่งนะครับนะขอโทษจริงๆเลยเด็กมันไม่รู้นะพี่จาเฮ้ยใครเอาไฟอัดเข้ามาหาพี่จาหน่อยเร็ว เร็วๆเข้าเนี่ยเนี่ยหน้าดำหน้าหมองหมดแล้วแดดเผาไปหมดแล้วดูสิหน้าพี่จาจะเป็นงูกระปะเต็มทีแล้ว เร็วๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออีกทีแล้วกันนะพี่จานะขออีกเทคหนึ่งค่ะทุกฝ่ายทุกฝ่ายขออีกเทคหนึ่ง
สี่สิบแปดบวกห้าบวกสองแล้วสองสามสองห้าสี่สี่สามสามหกคิดเอาเองแล้วกันไอ้
Action ดี เฮ้ย โอ้ cut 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 ก่อน cut ก่อน cut ก่อนโอ้ย เอาอีเหี้ย โอ้โหยไหนจะห่วงทั้งข้างหลังไหนจะห่วงทั้งข้างหน้านี่มึงมาดูนี่เงียบๆหน่อยได้ไหมเขาถ่ายกันอยู่อีเหี้ยนี่คิวบูไม่ใช่มาเชียร์กีฬาสีนี่เจ๊นี่ห้ามปรามเด็กๆหน่อยนะ ขา
เรียนมาแล้วค่ะ
ขาดังๆอ้าว
ค่ะ สี่สิบแปดบวกห้าสามสองสามสามสี่สี่สี่สามหกสามหกสิบสามสี่สิบแปดสิบแปดสิบแปดเฮ้ยทำไมทำไม
เอาอีเหี้ยมีอภพรอีกพร้อม
กูบอกให้
Action ดี พี่จาตบหัวพี่จาตบหัวอย่าปล่อยตบแรงๆตบแรงๆตบแรงๆตบต้นต้น เปี้ยงดี ลากกับพื้นไปจาหันมาจาหันมาแล้วทำตะภาพกูอยู่ไหน
ช้างอยู่ไหนเจ๊
พูดดังๆตะภาพอยู่ไหน
ภาพอยู่ไหน
อ่า
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆ คลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์ กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า